หากเป็นนักบาสต้องมีสไตล์ หากมีสไตล์ต้องมี Hoop Life พิเศษกางเกง Hoop Life Retro ผลิตเพียงแค่ 81 ตัวเท่านั้นเพียง 881 บาท หากสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ Hoop Life สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Talk Talk นะฮะ NBA Talk Talk นะ ก็เป็นรายการที่เราต้องบอกก่อนว่ารายการนี้เนี่ยมันมีจุดประสงค์คือการมาถกเถียงกันให้มีทั้งสองฝ่ายนะ
อืม
ฝั่งที่แบบว่าเห็นด้วยเรื่องนึงกับอาจจะไม่เห็นด้วยเรื่องนึงแบบคิดต่างอะไรประมาณนี้นะครับซึ่ง
แต่ท้ายสุดแล้วก็คือมันแบบไม่ได้มีว่าใครถูกหรือใครผิดนะมันก็คือ
ไม่กูถูก
มึงถูกตลอด
กูถูก
ก็นั่นแหละก็คือเราอยากเปิดมุมมองสองมุมมองให้คนดูเนี่ยได้ไปคิดเองเหมือนกัน
อ่า
ถ้าคุณคิดว่ามันถูกหรือถ้าคุณคิดยังไงก็เสนอมาได้เราก็อ่านด้วยเหมือนกัน
ใช่ ใช่ใช่ใช่แล้วก็สำหรับคนที่งงนะครับว่าทำไมคลิปนี้มันมืดจังเนื่องจากไฟผมเสียนะฮะท่านผู้ชมฮะ
ไม่ใช่ว่าคุณไม่จ่ายค่าไฟ
ไม่
อ๋อ
คือมันมีไฟ2หลอดเนี่ยมันติดอยู่หลอดนึงอีกหลอดนึงมันเสียนะครับเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนเอาไว้ใน EP หน้าก็แล้วกันนะสำหรับใน EP นี้ครับเราเพิ่งดูจบกันไปเลยนะครับสำหรับคู่ของ LA Lakers กับ Denver Nuggets ในฐานะที่คุณเป็นคนดูคุณคิดว่ายังไงครับเพราะว่าผมไม่ได้ดู
คือผมก็ดูมาตอนขับรถมาหาคุณนี่แหละก็ลุ้นๆไปบ้างเกือบรถชนไปเหมือนกันตอนท้ายเกมที่แบบตอนแรกคือเลเกอร์มันก็ออกนำไปได้เยอะเหมือนกันนะก็นึกว่าแบบคง
เฮ้ยไฟติดว่ะแต่ทำไมมันดูไม่สว่างขึ้นเลยวะ
เฮ้ย เที่ยวมหัศจรรย์ว่ะ ก็นั่นแหละก็คือเลเกอร์ก็ออกนำไปได้ดีตอนแรกก็นึกว่าคงลอยลำไปแล้วแต่โยคิชแม่งก็ไล่กลับมาตามวงในตอนท้ายเกมแม่งทำไป10แต้มรวดกว่ามั้งคนเดียวเลยก็มาลูก3แต้มปิดเกมของแอนโทนีเดวิสไปอย่างที่เห็นไฮไลท์กันแน่ๆไปแล้วคือเดนเวอร์อ่านที่ผมอ่านตอนที่เห็นเขาพูดนะตอนต้นเกมก็คือไมค์มาโลนเนี่ยก็พูดกับลูกทีมว่าเฮ้ยบางทีอ่ะมันไม่ใช่ว่าลูกเกมของเราผิดแค่บางทีคือเราเล่นกันไม่ดีพอที่จะทำตามลูกเกมให้มันสามารถเอาชนะได้ซึ่งเท่าที่ดูเกมนี้นะก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเยอะมากนะเขาก็ยังเล่นคล้ายๆเดิมอยู่แต่จังหวะมันแค่ว่าวันนี้มันหมามากกว่าปกติก็
อ๋อ ก็คือโค้ชกำลังจะบอกว่าแผนกูดีแล้วมึงแค่เล่นให้ได้ตามแผนกูก็พอ
เออ พวกมึงอย่าสงสัยกู
<laughs> แต่อีกประเด็นหนึ่งที่มีความสำคัญนะครับท่านผู้ชมครับนั่นก็คือลูกสุดท้ายของเลเกอร์เขาก็มีข้อสงสัยว่าทำไมไม่ใช่เลบรอนเจมส์ที่เป็นคนปิดเลบรอนเจมส์เนี่ยมันหลายทีแล้วนะที่เป็นอย่างเงี้ยจังหวะแบบ winning shot นะครับไม่ว่าจะเป็นตอนที่ชิงแชมป์กับ Golden State Warriors ก็เป็นทางด้านของไคลี่เออร์วิงนะที่เป็นคนยิงลูกปิดลูกสุดท้ายจ่ายก่อนหน้านี้ก็จะมีลูกหนึ่งที่จ่ายให้ไคคอเวอร์แต่ว่าไคคอเวอร์ลูกนั้นยิงพลาดไปมันก็มีคนมองว่าเฮ้ยเลบรอนเนี่ยมันไม่ใช่จอร์แดนหมายถึงว่าไม่ใช่คนที่จะมาแบบว่าปิดลูกสุดท้ายพาทีมชนะอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องมีคนที่ช่วยเข้ามาแบบว่ามาทำหน้าที่ตรงนี้ให้ในขณะที่เลบรอนเนี่ยก็ทำอย่างอื่นแทนแบบเนี้ย
อืม คือผมมองในส่วนหนึ่งคือมันขึ้นอยู่กับความคาดหวังของคนดูอะเราติดภาพกับไมเคิลจอร์แดนเราติดภาพกับโคบี้มานานแล้วแต่เราก็ต้องมองไปตัวตนของเลบรอนหน่อยว่าเลบรอนเนี่ยมันเป็นคนประเภทนี้เป็นคนสร้างสรรค์จังหวะเกมอะอย่างที่ว่ามีคนเปรียบเทียบกันบ่อยๆกับการที่เขาเหมือนเมจิกจอห์นสันมากกว่าซึ่ง เออเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เลบรอนแม่งทำมาตลอดอยู่แล้วเว้ยกับการเลือกสรรทางออกที่ดีที่สุด
อ่าเออ
best situation อย่างที่พูดถึงก็คือจังหวะไคโคเวอร์เมื่อประมาณ 3 ปีที่แล้วเนาะที่เคยจ่ายบอลให้ไคโคเวอร์ปิดเกมทำไมไม่ทำเอง
อ่า
แต่เลบรอนก็ออกมาพูดหลังเกมว่าเอออันนั้นคือ option ที่ดีที่สุดที่เขามองเห็นแล้วเว้ยว่าเฮ้ยเราไคโคเวอร์มันคือตัวยิงที่ดีสัส
อ๋อ นี่แหละเนี่ยโคก็นี่แหละทำไมเลบรอนมันถึงมาเทียบโคบี้กับไมเคิลจอร์แดนไม่ได้เปล่าวะที่เขาพูด
คือมันก็เอามันคือตัวตนของเขาอะแบบจะไปเถียงยังไงว่าเลบรอนมันคือคนที่สร้างจังหวะอะไรพวกนี้อาจจะถ้ามันท้ายสุดแล้วทำให้ทีมชนะอย่างเกมวันเนี้ยท้ายสุดแล้วนะเขาไม่ได้เป็นคนยิงเองใช่
อ๋อ อ่าอ่า อืม
เดดีเป็นคนยิง แต่เขาคือคนที่ยืนสกรีนนะเว้ยเขาเป็นตัวส่วนหนึ่งของ
อืม อ๋อ
play แม้ว่าจะไม่ใช่ตัวจบ แต่เป็นตัวส่วนหนึ่งของ play ที่ทำให้ play มันจบได้
แต่ว่าเดี๋ยวก่อนมึงอย่าเพิ่ง <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวก่อนถ้าหากว่าเราเนี่ยได้มีโอกาสไปย้อนดูก่อนหน้านี้เนี่ย
อืม
เขาก็ set play เหมือนให้เลบรอนเป็นคนเล่นไม่ใช่เหรอก่อนหน้าก่อนที่ AD จะยิงอ่ะอันนี้เดี๋ยวเราไปดูภาพกันไปดูภาพกัน
Assists, 6 rebounds. Denver by 1. Lakers looking for the shot. LeBron James drives and kicks it out to Alex Caruso.
เนี่ยเห็นไหมเราก็จะเห็นว่าเลบรอนเนี่ยมีโอกาสได้ยิงแล้วก็เลี้ยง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 ไอสัตว์กูนึกว่าเจมส์ฮาร์เดนมึงจะเลี้ยงเยอะทำไมมึงไปไม่ได้มึงก็จ่ายบอลดิอันนี้คือเหมือนพยายามจะทำแต่ทำไม่ได้ถูกป่ะ
อืม
พยายามจะเป็นจอร์แดนจะเป็นโคบี้แต่ก็ทำไม่ได้ป่ะแล้วก็สุดท้ายไปจ่ายให้ใจใครมึงดูใจให้ KCP นั่นคือ choice ที่ดีที่สุดของมึงก็เหรอวะหรือยังไงวะ
อ่ะคือตอนนั้นข้าเข้าใจนะว่าตอนนั้นแม่งเซตมาให้เลบรอนเป็นคนจบแล้วจะมอมารีมาปิดอันนั้นคือสถานการณ์ที่เขาต้องการแล้วแต่ท้ายสุดแล้วพอมัน
อ่า
run ไปแล้วอ่ะข้ามไปแล้ว จังหวะมันไม่ได้ก็ไม่ต้องฝืนมาวะแล้วเลบรอนเป็นคนที่จ่ายบอลออกจากจังหวะพวกนี้ได้ดีอยู่แล้ว KCP ก็ว่างอยู่ท้ายสุดแล้วจ่ายให้
อืม
KCP เข้าใจว่าอาจจะขัดใจอยู่นิดนึงนะแต่
เออเออ
KCP พอได้บอลแล้วมันก็พร้อมที่จะส่งต่อไปให้คารูโซที่ได้ยิงลูกโทษแบบเอ้ยยิงลูก3แต้มแบบโล่งๆเลย
เออ
ซึ่งมันก็เป็น situation ที่แบบเออได้ช็อตที่ดีดีมากๆมากๆระดับหนึ่งแล้วนะที่พร้อมจะ
คือมันกำลังจะบอกว่าเป็น good shot selection แล้ว
ก็เป็น good shot selection แล้วอาจจะไม่ใช่ hero shot selection แต่มัน good shot selection แล้วนะตรงนั้น
แต่นี้ขอพูดนะอันนี้ขอพูดนิดนึงก็คือในฐานะของคนที่เป็น ในการ create play สุดท้ายอ่ะผมก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าสมมุติว่าในตอนแรกคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณจะเป็นคนเล่นใช่ไหมแล้วคุณมีประสบการณ์มากขนาดนี้ผมดูจากภาพเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าเลบรอนอ่ะไม่สามารถ
อืม
create space ในการทำแต้มให้กับตัวเองได้เองหรือเปล่าคือถ้าเป็นโคบี้หรือไมเคิลจอร์แดนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะรู้ว่าอ๋อโอเคมันหน้าที่ของกูแล้วกูเล่นในลีกมานานกูรู้อยู่แล้วแหละว่าคู่ต่อสู้จะต้องมาปิดกูมันก็จะต้องมีท่าทางหรือ
อืม อืม
create space ก็คือสร้างพื้นที่ในการยิงให้ตัวเองได้แต่เนี้ยไปเหมือนเลบรอนแม่งแบบเหมือนเลบรอนอ่ะแบบคิดไม่ออกอ่ะว่าจะไปทางไหนคือแบบแม่งขอเลี้ยงไถไถไถเข้าไปก่อนเอาไอ้เหี้ยไฟดับอีกแล้วไถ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 เข้าไปก่อนแล้วค่อยมาคิดเอาดาบหน้าอย่างนี้มันดูแปลกอ่ะมันดู
อ่ะคือตอนเนี้ยเรามองกันในจังหวะที่เพิ่งจบเกมนี้ไปแล้วเพิ่งเห็นจังหวะนี้ไปเราก็อาจจะติดภาพในหัวอย่างนั้น
อืม
แต่คือถ้าเราดูกันตามสถิติเนี่ยเลบรอนแม่งก็เป็นคนที่เลบรอนแม่งอีกแล้วเดี๋ยวก็โดนด่าเลบรอนเขาก็เป็นคนที่แบบ
อืม
เลบรอนเขาเป็นคนที่ปิดท้ายเกมมันไม่ได้ขี้เหร่เลยนะดูตามสถิติในเพลย์ออฟเนี่ยในเฮ้ยคือเลบรอนมันก็มีสถิติเหมือนกันเว้ยว่าช่วงท้ายเกมอะไรเงี้ยช่วง
อ่า
clutch situation เนี่ยเขาเป็นคนที่ทำปิดเกมเองได้อะไรดีฟังกูหน่อย
ไม่กูไม่ฟังกูไม่เชื่อ
ฟังกูหน่อย
กูไม่เชื่อ
มึงจะยกตัวเลขขึ้นมาอ้างให้น่าเชื่อถือเลยนะเนี่ย
อ๋อโอเคอ่ะ เออยังไงยังไงยังไง
อ่ะเอาอย่างแรกก่อนว่า clutch situation ที่เขานิยามไว้นะ คือช่วง 24 วินาทีสุดท้าย
อืม
ถ้าไม่ใช่ของ quarter 4ก็คือของช่วงต่อเวลา
ก็คือในช่วงแบบว่าชี้เป็นชี้ตายของเกม24วินาทีสุดท้าย
ชี้เป็นชี้ตาย แล้วต้องเป็นลูกที่ถ้าไม่ใช่ลูกยิงตีเสมอ คือลูกยิงที่เพื่อขึ้นนำ
อ่าคือพาทีมชนะมาได้ว่างั้นเถอะได้ป่าวะ
สถิติที่เลบรอนทำออกมาคืออยู่เป็นอันดับที่ 2 เลยเว้ยทำได้ยิงลงอยู่ที่ 43.8%เป็นอันดับที่ 2
เฮ้ย ชัวร์ขนาดนี้เหรอวะ
ในเกมเพลย์ออฟนะ
มึงติ่งเลบรอนวะเนี่ยมึงติ่งเลบรอน
นี่เฉพาะเกมเพลย์ออฟเลยนะมึงยังจะติ่งเลบรอนอีกวะคราวที่แล้วยังเป็นติ่งยานิสอยู่เลยมึงจะให้กูติ่งทุกคนเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือสถิติเฉพาะในรอบเพย์ออฟใช่ไหม
เฉพาะในรอบเพลย์ออฟ
แล้วอันดับหนึ่งใครอันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งก็ไมเคิลจอร์แดนอยู่ที่
อืม
50%
อืม
ที่ 3 ก็เป็นเควินดูแรนต์ 41.7 อันดับ
อืม
4 ก็เป็นเดิร์กโนวิสกี้ก็เท่ากันอยู่ที่ 41.7 แล้วอันดับที่
อืม
5 ก็เป็นโคบี้ไบรอันอยู่ที่ 29.6%
เฮ้ยจริงเหรอพี่บี้ไม่คัดเลยเหรอวะพี่บี้มันคัดอันดับสุดท้ายเลยเหรอวะ
พี่บี้ก็ต้องยอมรับว่าเขาก็ยิงเขามีโอกาสเยอะได้ยิงเยอะแต่อาจจะ
อ๋อไม่อันนี้มันนับเฉพาะเพย์ออฟไงปกติฤดูกาลปกติพี่บี้เราดีที่สุดเว้ยมึงอคติไงเนี่ยตั้งแต่ดูแลนกับเดิร์กโนวิสกี้และเปอร์เซ็นต์ยิง
อ๋อโอเค โอเค
clutch shot เท่ากัน 41.7 ทำไมมึงให้เดิร์กโนวิสกี้อยู่อันดับที่4วะ
อ๋อ
ก็มันเท่ากันน่ะมึงทำไมต้องให้เดิร์กอยู่อันดับล่างวะ
เขาก็เป็นอันดับที่ 3 ร่วมอะไรอย่างงี้ก็ได้
ไม่มึงอคติไงมึงอคติมึงติ่งเลยบอล
ไว้คลิปหน้าเป็นติ่งโคบี้แทนนะ
<laughs> แล้วทีนี้คนอื่นเป็นยังไงก็คืออย่างดไวท์ฮาวเวิร์ดเนี่ยมันยังเล่นดีเหมือนเดิมไหม
คือก็อย่างที่เห็นนะเกมแรกมันก็มีบทบาทเกมบุกเยอะว่ะมันก็ยิงไปเยอะนะยิงไป 5 ทีให้ลูกโทษไปอีก
อืม
8 ทีคือเลเกอร์ก็เหมือนว่าจะส่งเสริมให้เล่นเกมบุกเยอะหน่อยแต่มาเกมนี้คือเหมือนแบบไม่ค่อยถึงอ่ะยิงไปครั้งเดียวเองแล้วเหมือนว่ามันไปตั้งใจในการเล่นเกมป้องกันมากกว่าเพราะมันไปจับคู่กับโยคิชแล้วไม่รู้อะไรเหมือนกันนะว่าตั้งใจที่จะก่อกวนแบบให้โยคิชหงุดหงิดคือแม่งเล่นหนักมากเว้ยวันนี้ฟาวโยคิชทีแม่งก็ฟาวขาดถ้าไปดูนะแล้วก็ฟาวไป
อืม
5 ทีจนท้ายสุดแล้วในช่วงท้ายเกมก็เลยไม่มีบทบาทไม่ค่อยได้ลง
มันก็ค่อนข้างที่จะแสดงว่าเดนเวอร์เขาก็แก้เกมมาถูกไหมหรือว่ายังไงหรือว่าเขาก็เล่นเหมือนเดิม
ส่วนนี้อีกอย่างหนึ่งอ่ะคือแอนโทนีเดวิสก็เป็นตัวแปรเว้ยเพราะว่าตอนครึ่งแรกของเกมนะแอนโทนีเดวิสแทบไม่ค่อยได้ทำไม่ค่อยได้มีบทบาทกับเกมเท่าไหร่เลยเว้ยมีอยู่แค่ประมาณถ้าจำไม่ผิดนะมีอยู่แค่ประมาณ
อืม
7 แต้มจน
7 แต้มครึ่งแรก
ครึ่งแรกมีแค่ 7 แต้มจนชาลส์บาร์คลีย์เนี่ยแม่งออกมาให้สัมภาษณ์ตอนพักครึ่งเลยว่าเฮ้ยแอนโทนีเดวิสมึงจะทำแบบนี้ไม่ได้นะเว้ยมึงเป็นสไตล์ของเกมเกมที่แล้วมึงทำไป3-7
เออ
แต้มแล้วมึงจะมาซึ่งเสื่องแบบนี้ไม่ได้มันเป็นไงล่ะออกมาครึ่งหลัง
เออ เออ เดวิดแม่งดู
เดวิส
บาร์คเล่มึงพูดอย่างนี้ใช่ไหมไอสัตว์เดี๋ยวมึงโดนแน่เออ
นั่นแหละ game winner เลยคือแม่งก็มาเล่นรัวๆเลยช่วงครึ่งหลัง ซึ่งเชื่อว่านี่แหละก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ดไวท์ฮาวเวิร์ดมีบทบาทกับเกมบุกน้อยลง
มันก็เข้ากับแนวทางของเลเกอร์ไหมตอนนี้ก็เหมือนแบบอยากจะปั้นให้เดวิดเนี่ยเป็นตัว scorer หลักของทีมใช่ไหมแล้วให้เลบรอนแบบ
คือ ถ้ามีตัวระดับเดวิสแล้วถูกแล้วแหละให้มันจบสกอร์
แต่เดวิดมันเป็น defensive player นะเว้ยไม่ใช่เหรอวะก่อนหน้านี้ยังมีชิง defensive player of the year กับยานิสอยู่เลยแต่ทีนี้คือเดวิดมันก็
อ๋อแล้ว
เราเรียกเดวิดว่ามันได้ใช่ไหมเพราะมันเป็นรุ่นน้องเราไงอายุน้อยมันอายุน้อยกว่าเรานะเว้ยเออมันอายุน้อยกว่าเรานะเว้ยกูพูดได้นะเว้ยเออคือตรงนี้มีความรู้สึกว่าแอนโทนีเดวิดเนี่ยมันสามารถที่จะทำแต้มได้ทุกระยะเลยนะช่วงนี้คือ
อ๋อโอเค โอเคโอเคโอเค อืม
อย่างวันนี้คือเราแทบจะไม่ค่อยมีไหมในบริษัท NBA ที่แบบว่าเป็นเซนเตอร์แล้วมายิง 3 แต้มปิดลูกสุดท้ายแบบนี้ปกติเซนเตอร์เราจะเห็นเป็นลูกแบบถ้าไม่ตามซ้ำก็เป็นลูก alley-oop หรือว่าลูกแบบใต้แป้นแต่นี่คือแบบมึงมายิง3มันทำหน้าที่เหมือนเป็น shooting guard
เอาจริงๆช่วง2 play สุดท้ายเนี่ยเหมือนแบบเห็นถึงพัฒนาการของบาสเกตบอลมาเลยนะ ช่วงก่อนที่แอนโทนีเดวิสจะมายิง 3 ปิดเกมเนี่ย play ก่อนหน้านั้นของเดนเวอร์คือให้โยคิชแล้วก็ไถไถไถเข้าไปเอา 2 แต้ม
เออเออเออ
อันนั้นอ่ะคือก็ต้องบอกว่ามันคือบาสสมัยเก่าระดับหนึ่งนะเว้ย star ของคุณคือคนตัวใหญ่ไถไถเข้าไปเอาแต้มทุกคนก็นึกว่าเออนั่นคือ
เออ อืม
game winning shot ไปแล้ว
ใช่กูคิดว่ามันจบแล้ว
อ๋อออกมาอีกฝั่งหนึ่งแม่งเป็นแอนโทนีเดวิสยิง 3 แต้มซึ่งมันแบบนี่คือสัญญาณว่าเออบาสสมัยใหม่แม่งต้องมาแนวนี้แล้ววะ
เออ แล้วมันเป็นการวิ่งเซตกันนะวิ่งเซตกันเพื่อที่จะไปแบบเป็นการวิ่งเซตกันให้เดวิดเนี่ยรับบอลแล้วก็เป็น
เออ
catch and shoot เหมือนพวกเคลย์ทอมสันพวกอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่ใช่จังหวะที่แบบเอออยู่ดีๆเดวิส
แต่ว่าจังหวะแบบนี้เลบรอนก็ทำได้นะเว้ยทำไมไม่ให้เลบรอนทำวะ
ก็ <laughs> ยากเลย
เอาจริงไหมล่ะถ้าเกิดสมมติเซตให้เลบรอนแบบเลบรอนบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวผมปิดเองปุ๊บถ้าพูดตามตำแหน่งอะวิธีการเล่นแบบนี้เนี่ยเลบรอนควรจะเป็นคนทำมากกว่าซะด้วยซ้ำไปถูกไหม
อันนี้ถ้ามาพูดถึงก็ต้องดูเรื่อง Hot Hand อ่ะที่ถ้าอ่าน NBA Time นะ มีบทความเรื่องนี้อยู่นะ Hot Hand ตอนนั้นก็คือแอนโทนีเดวิสแม่งกำลังมานะเว้ยครึ่งหลังนี่คือทำแต้มอยู่คนเดียวเลบรอนเจมส์เนี่ยก็คือทั้งเกมเนี่ยทำไป
อ่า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  อ๋อ ทั้งเกม
26 แต้มก็จริง แต่แม่งไปกองอยู่ที่ครึ่งแรกหมดเลยเว้ย น่าจะ 20 ไม่ก็ 22 แต้มนะครึ่งหลังแทบไม่ได้ทำสกอร์เองเลยนะเว้ย
อ๋อ อืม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 
สร้างสรรค์จังหวะอยู่ เพราะฉะนั้นแบบเฮ้ยให้อยู่ดีๆคนที่แม่งไม่ได้ทำแต้มมาเลย ครึ่งหลังอาจจะไม่ได้มีจังหวะที่ run มา rhythm ไม่มา
อืม
แล้วให้ยิงลูกไปเกม ส่วนหนึ่งมันก็อาจจะไม่ถูกนะเว้ย
ไม่ใช่เพราะว่าก่อนหน้านั้นให้เลบรอนทำแล้วแต่เลบรอนทำไม่ได้แล้วมานี่เหรอ ใช่ไหมเนี่ยเถียงผมไม่ได้เพราะว่าก่อนนั้นอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาจะให้เลบรอนทำแล้วแต่เลบรอนทำไม่ได้จ่ายออกมาให้กับ KCP KCP ก็จ่ายให้คารูโซ
แต่จุดนั้นก็ต้องตัดสินใจแล้วว่าคุณจะเลือกแล้ว
ไม่แต่ถ้าเป็นโคบี้อ่ะสุดท้ายลูกนั้นน่ะมันจะบอกเอ้ย AD เดี๋ยวจัดเองถูกไหมล่ะเพราะฉะนั้นอันนี้พูดถึงอีก option หนึ่งนะสมมุติว่า
อืม
เราใน play เดียวกันเนี่ยเราให้แอนโทนีเดวิดเป็นคนสกรีนให้แล้วเลบรอนเข้าไปใช่ไหมกลายเป็นว่ามันจะมี option ให้เลือก2อันนะคือไม่ยิงหรือว่าจ่ายเข้าไปข้างในก็ได้
อืม อืม
แต่โอเคอาจจะเวลามันเหลือน้อยอ่ะแต่พูดถึงในเรื่องของความกดดันถ้าสมมติแอนโทนีเดวิดมาสกรีนใช่ไหมแล้ว pick and roll เข้าไปข้างในมันก็จะช่วยดึงตัวประกบไปได้อีกจังหวะหนึ่งไหมหรือยังไง
อืม แต่ทีนี้ถ้ามองอีกส่วนหนึ่งเดนเวอร์นักเก็ตในใจส่วนหนึ่งนะ อาจจะคิดอยู่แล้วว่าบอลจะไปที่เลบรอน
อ่า
อาจจะคาดไม่ถึงว่าหนึ่งนะคาดไม่ถึงว่าเดวิสจะได้บอลสองคาดไม่ถึงว่าเดวิสจะยิง
อ๋อ เออ
3 แต้มอีก
เออเออนี่จริงจริงจริง
อันนี้ก็คือเป็นการพลิกเกมที่อาจจะคาดไม่ถึงที่ทำให้เดนเวอร์นักเก็ตมันเสียจังหวะในการป้องกันอีกด้วยว่ะ
อ๋อเอออันนี้ก็เป็นไปได้นะแต่มึงเชื่อกูแม่งเลบรอน เลบรอนไม่คัดสถิติที่มึงเอามาเมื่อกี้มึงอคติไอ้สัตว์เออ
เชื่อผิด ไม่ใช่ผม
อ่ะคู่นี้ก็จบไปนะครับสำหรับเดนเวอร์กับเลเกอร์นะครับก็เป็นเลเกอร์ที่เอาชนะไปได้ขึ้นนำ2-0 นะซึ่งถ้าพูดถึงฟอร์มของเดนเวอร์ก็อย่างที่บอกไปในตอนแรกคือพวกเขาทำดีมาแล้วนะเพียงแต่รูปแบบนี้เนี่ยมันช่วยไม่ได้จริงๆครับแต่สิ่งที่ผมอยากจะถามท่านผู้ชมก็คือท่านผู้ชมคิดว่าเลบรอนควรจะจบลูกสุดท้ายไหมและเลบรอนเป็นผู้เล่นที่อยู่ในหมวดของ clutch player หรือเปล่านะ clutch player ก็อย่างที่บอกไปเนาะก็คือผู้เล่นที่แบบเป็นคนที่แบบชี้เป็นชี้ตายให้กับทีมได้ในจังหวะสำคัญอะไรแบบนี้นะครับ
ใครที่คิดว่าเลบรอนไม่คลัชนะครับก็คอมเมนต์ได้เลยว่าไอ้แว่นอ่ะมันติ่งเลบรอนเว้ย
ตกลงมึงติ่งยานิสเหรอวะไอ้เหี้ยใครติ่งยานิสวะอยากจะรู้
อยากรู้ใครเป็นติ่งยานิสช่วยบอกเลยคืออยากเห็นมากว่าคนที่เป็นติ่งยานิสนี่คือคิดยังไงไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะแต่แค่แบบ
เราไม่ค่อยได้เห็น
ไม่ค่อยได้เห็นว่าคนที่มีติ่งเป็นติ่งยานิสเท่าไหร่
อันนี้เนี่ยคือที่พูดแบบนี้เพราะว่าในคอมเมนต์หรือว่าในเพจต่างประเทศอะไรเงี้ยเราก็ไม่ค่อยเห็นคนที่เป็นแบบว่าชื่นชอบยานิสมากๆจนแบบว่าแม่งยานิส for life เลยมันไม่เหมือนของเลบรอนไม่เหมือนของ MJ ไม่เหมือนของโคบี้หรือแม้แต่ของสตีเฟนเคอรีเองมันจะมีคนที่แบบชื่นชอบมากๆแต่ยานิสอะเราไม่ค่อยได้เห็นเลยไงเลยอยากจะรู้ว่าในประเทศไทยมันมีหรือเปล่านะก็ลองคอมเมนต์มาดูเผื่อเราจะได้รู้ว่าโอ้มันก็มีอยู่มันก็มีอยู่
ผมไงติ่งยานิส
มึงเป็นแม่กระแหนคนดูเหรออ๋อมึงทีแค่มึงอย่างนี้เหรอหลายที อ่ะเรามาดูคู่ต่อมากันหน่อยนะครับคู่ระหว่างไมอามี่ฮีทกับบอสตันเซลติกที่ตอนนี้ทางด้านของบอสตันเนี่ยไล่มาได้2-1 เกมซึ่งคนสำคัญที่มาเปลี่ยนรูปเกมก็คือกอร์ดอนเฮเวิร์ดปะในความคิดคุณคุณคิดว่าไงในฐานะที่คุณเป็นติ่งแบรดสตีเฟนในฐานะคุณเป็นติ่งแบรดสตีเฟนนะ
แล้วโอ้ถ้ามาทรงนี้นี่ยิ่งติ่งเลยเพราะกอร์ดอนเฮเวิร์ดนี่ลูกรักแบรดสตีเฟนเลยแต่พูดจริงๆว่ามันมาช่วยเกมได้อยู่แล้วมันเป็นคนที่ทำแต้มได้เป็นคนที่ สร้างสรรค์เกมเป็นมันช่วยจ่ายช่วยอะไรสร้างจังหวะได้อยู่แล้วเว้ยแล้วจากการที่ผ่านมาบาดเจ็บแล้วอยู่ดีๆเข้ามามันเป็น plus อยู่แล้วไม่ได้เสียใครไปเพื่อที่
ไม่แต่ถ้าดูตามสถิติอ่ะกอร์ดอนมันก็ไม่ได้ยิงดีนะมันมีแค่6แต้มแถมสถิติการยิงอ่ะเท่าไหร่ยิง7ลง2ไอ้สัตว์เหงาสัตว์ถ้าเป็นพอจอร์จมึงโดนด่าไปแล้ว
4 assist กับ5 rebound คือมันมีส่วนกับเกมอยู่เยอะเหมือนกันในครึ่งแรกนะครึ่งแรกคือมันมาแล้วมันช่วยแบบทำให้เกมไหลเยอะขึ้นจริงซึ่งสำหรับทีมอย่าง Boston Celtics ที่มันมี option เยอะยิ่งมีตัวต่อบอลมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งช่วยได้เยอะเว้ย
อาจจะเพราะว่าด้วยรูปแบบการเล่นของบอสตันน่ะมันเน้นให้ผู้เล่นเล่นตามระบบมากกว่าอย่างนี้หรือเปล่าก็เลยกลายเป็นว่ายิ่งเป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์มากยิ่งแล้วมันก็เลยทำให้แผนเนี่ยมันมีความหลากหลายมากขึ้นโดยตัวของมันเองคือมันเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชมการเล่นตามแผนบางคนบอกว่าการเล่นตามแผนเป็นเรื่องง่ายแต่จริงๆมันเป็นเรื่องยากนะเพราะว่าเวลาเล่นตามแผนแล้วเนี่ยในอุดมคติมันเป็นอย่างนั้นก็จริงแต่ในสถานการณ์จริงอ่ะมันจะต้องมีเหตุการณ์ที่เราคาดไม่ถึงซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะต้องอาศัยผู้เล่นที่มีประสบการณ์ในการแก้ไขแบบจังหวะเฉพาะหน้าแบบเสี้ยววินาทีจริงๆอ่ะซึ่งผมมองว่ากอร์ดอนอ่ะมันมาช่วยตรงนี้ได้เยอะแต่ว่าสุดท้ายก็ยังยิงไม่ดีเหมือนเดิม ก็ยิง7 ลง 2 อ่ะ
แต่คนอื่นก็ยิงดีไง มีคนที่ทำ20 แต้มได้ถึง
อ๋อ
4 คนนุ้ยเคมบ้า มาคัส สมาร์ท เจสัน เททัม เจเลน บราวน์เหมือนเล่นเหมือนรู้สึกกระตุ้นจากเกมที่แล้วที่ได้ทะเลาะกันไปอย่างที่ว่าคือได้พูดคุยกันได้แลกเปลี่ยนความเห็นกันแล้วก็กลับมาเล่นได้ดีจริงๆในเกมนี้แล้วแบรดสตีเวนก็วางเกมได้ดีเหมือนกันด้วย
โอ้ยสัตว์เลย เนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าอันนี้แหละที่เขาเรียกว่าติ่งอันนี้แหละที่เขาเรียกว่าติ่งคือต่อ
จะต่อยังไง ก็คือ ยังไงวะยังไงจะจบยังไง
มึงพูดถึง
เอาว่าเซลติกอ่ะตอนนี้ก็ฟอร์มตอน 2 เกมแรกก็โอเคนะ แต่ตอนมาเกม 3 นี่ก็มีความเชื่อใจขึ้นมาได้ระดับหนึ่งว่าไม่ได้แพ้ไปแบบง่ายๆ แน่นอน
คือจะบอกว่าบอสตันเซลติกอะได้ร่างสมบูรณ์ไหมถ้าพูดอย่างนั้นอะ
ก็คิดว่าสมบูรณ์ที่สุดแล้ว คือถ้าแพ้ตอนนี้ก็ไม่สามารถที่จะอ้างอะไรได้แล้วว่าขาดอะไรประมาณนั้นเรียกว่าอย่างนั้นดีกว่า
ใช่ใช่ใช่ เพราะว่าเหมือนกับว่าพอได้กอร์ดอนมาแผนที่มันถูกเตรียมมามันก็สามารถถูกใช้ได้เต็มประสิทธิภาพ
อืม
100% นะครับและอันนี้ยังไม่นับรวมถึงถ้ากอร์ดอนแบบว่าขาหายเจ็บแบบ
อืม
100% นะ
อ่ะแล้วนี่ขนาดกอร์ดอนคือแบบลูกกำลังจะคลอดนะ
ยังไม่เต็มที่
ตอนแรกที่บอกว่าถ้าลูกคลอดแล้วจะออกไป ตอนนี้บอกว่าไม่แล้วกูพร้อมที่จะทุ่มเทให้ทีมเต็มที่ไม่กลับไปหาลูกแล้ว
อันนี้ขอ คือตามข่าวนะเขาบอกว่าลูกกอร์ดอนจะคลอดใกล้ๆนี้ใช่ไหมผมเห็นเมียกอร์ดอนออกมาทวิตประมาณว่าแบบมึงไม่ต้องมาถามกูกอร์ดอนไม่กลับมาดูลูกเว้ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันใช้คำว่า
อืม
labor labor อะไรไม่รู้
ไม่ labor คือหมายใกล้คลอดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
labor นี่คือช่วงใกล้ๆจะคลอดแล้วแหละ
อ๋อเหรออ๋อเหรออ๋อเหรอมึงเดี๋ยวมึงไม่ยอมมาดูลูกดูเมียเดี๋ยวมึงเราอาจจะได้เห็นจังหวะแบบว่ากอร์ดอนได้แชมป์แต่ว่าเมียหย่าไม่หรอกไม่หรอก
ก็พูดไปแหม
ไม่อันนี้ในข่าวอ่ะเขาบอกว่ากอร์ดอนน่ะพูดว่าเขาเนี่ยมีลูกก่อนหน้านี้มา3คนแล้วแล้วคนนี้เป็นลูกที่4แต่ที่เป็นพิเศษก็คือก่อนหน้านี้เขามีลูกสาว3คนแล้วคนที่4มันเป็นลูกชายเหมือนกับว่าปั้นอยากจะได้ลูกชายนั่นแหละใช่ไหมล่ะมึงคิดดูคนมีลูกแล้ว3คนมึงจะเอาลูกอีกคนมาทำไมไม่อยากได้ลูกชายแต่ทีนี้พอทีมมันแบบว่า
อ่า อืม กำลังต้องการน่ะกำลังลุ้นได้ลุ้นขนาดเนี้ย
ต้องการ กอร์ดอนก็เลยตัดสินใจบอกว่าโอเคลูกคลอดไม่เป็นไรเมียน่าจะเข้าใจมาเล่นกับทีมก่อนก็แล้วกันแต่ถ้าเป็นเรื่องถ้าเป็นซีรีส์อะไรนะเรื่องอะไรนะที่มันเป็นซีรีส์ของคนไทยที่ฮิตตอนนั้นอะที่แบบว่าอาม่าจะรักลูกชายมากกว่าลูกสาวอะที่แหม่มแคทริยาอิงลิชเล่นอะที่แบบเฮงซวย
กูไม่ได้ดูอ่ะ กู ไม่ได้ดู กูไม่ได้ดู
เอาเชี่ยเรื่องอะไรวะ
กูไม่ได้ดูจริงวะ
ที่มีพี่แท่งศักดิ์สิทธิ์พี่กบแสดงอะเดี๋ยวกู search เลยสัตว์ เนี่ยมึง
เฮงเฮงเฮงเหรอ
เฮียเลย มึงไม่ mass เลยมึงไม่ mass
จริงเหรอขนาดนั้นเลยเจอว่าเฮงซวยแล้วมึงจะเจอเลยเหรอวะ
นี่ไง พูดมาได้เฮงซวย
เลือดข้นคนจาง
เรื่องของคนจาง
ไม่ได้ดู
มึงไม่ mass อะมึงไม่ mass
กู ไม่ได้ดู
พูดออกมาได้เฮงซวย
คือด้วยความที่กอร์ดอนเป็นฝรั่งเขาก็คงไม่ได้แบบอินกับการได้ลูกชายมากๆอะไรขนาดนั้นนะอย่างนั้นหรือ